หลังจากโดนพายุ เมื่อคืนก่อนฝนตกติดต่อกันหกชั่วโมง ดูสภาพ พังเละตุ้มเป๊ะเลย ไอตัวที่พังเนี่ย เป็น เตาตัวแรกนะเป็นรุ่นแรก ซึ่งผมเคยลงเป็นคลิปชั่นของ อ่า YouTube Short ไปแล้ว มันเป็นเตาที่แบบตั้งเดี่ยวๆ แล้วผมก็มาปั้นอีกสามเตาเนี่ย ต่อออกไปนะครับ ซึ่งหลักการในการทำงานของมันก็เหมือนกันหมดเลย ถ้าใครเคยใช้เตาที่เป็นรูปแบบของ ไส้ตัว I ไส้ตัว L นะครับ มองภาพนี้ก็น่าจะเข้าใจนะว่ามันทำงานยังไง ทำงานเหมือนกันหมดเลยนะครับ แต่ของผมมันไม่มีทุน ผมก็เลยใช้ดินปั้นเอาใช้ดินเป็นฉนวน อันนี้พังเละเลย หลังคาไม่เหลือ โดนฝนหนัก แต่ตัวเนี้ย ถ้าดูสภาพดีๆนะครับ ของเขาเนี่ยจะพังหมดแล้ว ทะลุแล้ว พื้นที่เห็นนี่ก็ อันนี้เป็นดินนะครับ ไม่ใช่เหล็ก เป็นดิน เนื่องจากมัน ทะลุจากตัวเนี้ยกับมุมเนี้ยมันทะลุยาวไปถึงโน่นเลย ผมก็เลยใช้ดินปั้นขึ้นมาแทนนะครับ แต่พอมันแห้งมาแข็งมาแข็งมันเหล็กเลยแข็งเป๊กเลย ก็ กำลังตัดสินใจว่าจะซ่อมมันต่อหรือรื้อทิ้งเลยแล้วก็ซื้อถังใหม่มา แต่ดูจากสภาพคุณภาพเหล็ก ตอนนี้ มันก็ยังแข็งอยู่ ถ้าเกิดว่าผมซ่อม อีกสักนิดนึง ก็น่าจะยังใช้ได้ ตัวนี้ก็ พังไปแล้วทะลุไปแล้ว ก็เลยเอาถังไปทิ้งแล้ว กำลังว่า จะย้ายตัวนี้ออกมา เอาใส่ตรงโน้นแทน เดี๋ยว วันนี้ผมต้องไปซ่อมมันก่อน แต่ว่าก็มาอัปโหลดให้ดูก่อนว่า หน้าตาเป็นยังไงแค่นั้นเองครับเดี๋ยวกลับมาตอนเย็นเนี่ย จะมาลองจะมาเผาเตาคู่กลาง ให้ดูนะว่ายัดฟืนยังไง แล้วก็จุดยังไง แล้วก็จะย้ายตัวเนี้ย มาใส่นี่แทน เพื่อง่ายต่อการทำงาน เนื่องจากตอนนี้มันอยู่ติดกันเกิน สองเตานี้มันอยู่ติดกันเกินแล้ว เวลาซ่อมแล้วมันซ่อมยาก รีโนเวทยาก สนิมขึ้นเลย ปัญหาของเตาเนี่ย ลักษณะของผมเนี่ยที่เจอนะครับ จะเป็นโซนข้างๆอย่างเงี้ย ข้างอย่างเงี้ย ที่ มันเจอความร้อนสูงแล้วมันจะทะลุก่อน แต่ต้องหาวิธีแก้ ตัวนี้เป็นน้องเล็ก สร้างใหม่ล่าสุด ไม่มีปัญหาอะไรเลยตัวนี้ แก้ระบบได้สมบูรณ์ดี ติดอย่างเดียวตอนนี้ไม่มีฟืนใส่ รูนี่ต่ำไปนิดนึง ทำรูไฟต่ำไปนิดนึง ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่คืบหนึ่งพอ ปล่องไฟนี่ไม่จำเป็นต้องใหญ่นะครับ ประมาณ สามถึงสี่ นิ้วนี่พอดี ผมเคยทำใหญ่กว่านี้ครับ ไม่ติด ทำเล็กกว่านี้ก็ ร้อน ติดเร็วกว่านี้ ยิ่งเล็กยิ่งดี เท่ากับปลากระป๋องนะพอดี แต่ปัญหาคือมันยัดฟืนยาก แต่ถ้าใครใช้ น้ำมันพืชน้ำมันเครื่องเก่า ปล่องไฟเนี่ย ถ้าเท่ากับปลากระป๋องได้นะครับ โคตรร้อนมหาศาลเลย ความร้อนมหาศาลเลยเผลอๆทางนี้ ละลายนะครับ ปล่องควันก็ไม่จำเป็นต้องสูงครับ แค่นี้ ผมเคยทำสูงแล้วก็ ก็ดีครับ สูงก็ดี แต่วัสดุที่มาใช้มันก็หายากนิดนึง ไม่ว่าจะเป็นท่อเหล็ก หรือถ้าเราปั้นดินก็มันต้องปั้นสูงขึ้นอีก ขี้เกียจ ขนาดนี้ก็พอดีแล้ว แค่นี้ก่อนนะครับ